สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรพลตระกูลแพทย์ครับ ชื่อเล่นชื่อว่าอั๋นครับ
ครับ
อายุ เก้า ปีครับ อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลวัดพินายก ป สี่ ครับ เมื่อตอนสามขวบป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ
น้องเริ่มป่วยจริงๆสามขวบ แล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล แล้วก็ได้รับการรักษาให้ยาเคมีบำบัด ของน้องต้องให้ยาเคมีบำบัดทั้งหมดสามปี และทีนี้ก็แม่ก็พยายามหาความรู้เพิ่มเติมเรื่องเอ่ออาหารเสริมตัวไหนที่จะช่วยเขาได้บ้าง เพราะระหว่างการให้ยาบางทีน้องทานอาหารไม่ได้ มีอาการร่างกายอ่อนอ่อนเพลีย ซึ่งถ้าเมื่อทานอาหารไม่ได้ร่างกายคือ ระบบเลือดมันมันไม่คงที่เราก็จะให้ยาไม่ได้ อืม
กลัว ก็ก่อนตอนที่เป็นเนี่ยก็กังวลอยู่เหมือนกัน กลัว กลัวลูกจะเป็นหนักถึงกับต้องให้สายยางเลยให้อาหารบนสายยาง
กลัวไหม กลัวตอนเวลาจะทำยังไงให้ร่างกายเขาพร้อมที่จะไปให้ยา ผลค่าเลือดที่จะแบบว่าเวลาหมอเช็คเลือดมาว่าพร้อมจะให้ยาไหม เออ
กลัวและกังวลหลายอย่าง
กังวลเรื่องการให้ยาแต่กลัวไหม ไม่กลัว จริงๆมีเพื่อนลูกเขาป่วยโรคเดียวกันแนะนำมาอีกทีนึง อ่า แล้วก็ลูกเขาก็กินก็คือน้องเขาก็แข็งแรงนะ เหมือนกัน พอเราได้อาหารเสริมตัวเนี้ยมะโฮ เอ่อ น้องแข็งแรงขึ้น ทำให้ทานอาหารได้ดีขึ้น ผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดก็ลดน้อยลงค่ะ คือพยายามหาความรู้จากในโซเชียลแล้วก็อ่านหนังสือ อ่าว่าในสิ่งที่มะโฮอธิบายเรื่องเขาเรียกอะไรนะ ภูมิต้านทานของร่างกายว่าทานเข้าไปแล้วไปทำอะไรกับระบบร่างกายบ้างตรงนั้นเออที่เห็นเห็นเห็นว่า มันมันมันเป็นผลตามหลักวิทยาศาสตร์จริงๆ ค่ะ ระยะที่เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นน่ะ กินไปได้ประมาณสามกล่อง สามกล่องระยะช่วงให้เคมีบำบัด เนี่ย ที่เหมือนกับให้ยาเป็นแทบทุกอาทิตย์อ่ะ พี่จะให้เขาทานทุกวันเช้าเย็น เช้าเย็นนะวันละสองซองทุกวัน จนไปแล้วประมาณพี่ก็จะต้องดูผลเลือดของเขาทุกเดือนว่าค่าเลือดไปเจาะเลือดว่า จากทานไปแล้วเดือนที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ค่าเลือดยังไม่มีอะไรยังนิ่งๆเดือนที่สองก็ยังพอเดือนที่สามค่าเลือดของน้องดีขึ้น แล้วก็ เอ่อการเขาเรียกอ่อนเพลีย ดูน้อยลงผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดอ่ะ มันดูมันดูให้เขาดูแข็งแรงขึ้นแต่พอพี่ให้ทานมะโฮไงค่าเลือดตัวที่มันเหมือนกับไปช่วยสร้างเขาเรียกอะไร
ที่มันต่ำมันก็สูงขึ้น
สร้างภูมิอ่ะที่ที่มะโฮบอกอะอะไรตัวแมคโครฟาจตัวนั้นอ่ะ
ใช่
มันสูงขึ้น แล้วก็ทำให้เขาเรียกอะไร พอผลเลือดผ่านตรงนั้นผ่านก็คือสามารถให้ยาได้
อ๋อก็อยากจะฝากของสำหรับผู้ปกครองที่มีลูกหลานหรือว่า ญาติก็แล้วแต่อยากจะให้ลอง ลองมาพิสูจน์ตัวนี้ดูว่า เป็นเป็นอาหารเสริมที่ที่ดีจริงๆนะฮะที่เรา ก่อนที่เราจะ ไปหาตัวอื่นมาเนี่ยก่อนที่จะมากินตัวเนี้ย ก็ไปลองลองดูแล้วถ้ามันมันสู้ตัวนี้ไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่าจะมาโฆษณาอะไรกันอันนี้นี่เป็นเรื่องจริงฮะ เป็นตัวยาของญี่ปุ่นที่ที่ดีจริงๆ
ก็จริงๆแล้วถามว่าถ้าเป็นเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ ยังไงมันเป็นแล้วใช่อย่าท้อแท้ ก็ต้องคือมันก็ต้องหนทางใดหนทางหนึ่งที่จะต้องลองเสี่ยงดูนะคะ ตรงนี้ยังไงถึงคิดว่าเป็นแล้วเดี๋ยวก็ต้องตายหรือจะไม่ตายยังไงอย่างน้อยคือ คิดว่าจะรักษาไม่ได้แล้วหรือไงแต่ถ้าทานไปแล้วมันทำให้ร่างกายเรารู้สึกแข็งแรงขึ้นต่อสู้โรคได้อีกไปอาจจะนานหรืออีกสักระยะหนึ่ง ลองสู้กันสักตั้งนะคะ ค่ะ